สวัสดีค่ะ จันจิราดีบูลค่ะ วันนี้จันจิรานะคะจะมาแนะนำนะคะผลิตภัณฑ์ดีบูลค่ะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ และมีกระแสการตอบรับที่ดีมากค่ะ สำหรับผู้ที่มีอาการปวดข้อ ปวดเข่า ปวดเอว ปวดหลัง ปวดสะโพก ชาร้าวลงขา กระดูกทับเส้น เพื่อเป็นการยืนยันและการันตีในผลลัพธ์นะคะ จันจิรานะคะจะพาทุกท่านนะคะ ไปพบกับเคสลูกค้าที่ทานดีบูลแล้วเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนค่ะ ไปพบกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจันจิรานะคะ กับช่องจันจิราชาแนลนะคะ วันนี้จันจิราก็มาเขตคลองเตยนะคะ ซึ่งอยู่ที่กรุงเทพมหานครนี่เองนะคะ วันนี้นะคะจันจิราก็มาพบกับพี่กาญจนานะคะ ซึ่งพี่กาญจนานะคะทานผลิตภัณฑ์ดีบูลไปแล้วก็เห็นผลที่ชัดเจนนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะพี่กาญจนาคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ พี่กาญจนาคะก่อนที่พี่จะทานผลิตภัณฑ์ดีบูลนะคะ คุณพี่กาญจนามีอาการปวดส่วนไหนของร่างกายคะ
ปวดเข่าแล้วก็ปวดตามเอวค่ะ
ค่ะ แล้วการใช้ชีวิตของพี่อะคะ
ก็ทรมานค่ะ เวลาปวดมากๆเนี่ยแทบจะทนไม่ได้เลยค่ะ
ค่ะ แล้วเวลาเดินขึ้นตึกหรือว่าเดินขึ้นบันไดคุณพี่มีอาการ
ค่ะจะมีอาการ เสียวแปล๊บๆอะค่ะ แล้วก็ปวดเวลาเรายืนรีดผ้าเนี่ยมันจะปวดมาก
อ๋อค่ะ ค่ะ อ๋อ จะปวดมากก็คือใช้ชีวิตได้ยากลำบากใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ หลังจากที่พี่กาญจนาทานผลิตภัณฑ์ดีบูลตัวนี้ไปแล้ว คุณพี่กาญจนาทานไปได้กี่กล่องคะถึงมีอาการดีขึ้นน่ะค่ะ
คือทานไปทั้งหมด3กล่องแล้วค่ะ แต่เห็นผลก็คือตั้งแต่ซองแรก
ค่ะ ซองแรกเลยนะคะคือค่ะ
เริ่มเห็นผลค่ะ
ลูกค้านะคะมีปัญหาปวดข้อปวดเข่าแล้วก็ทานผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าที่ชื่อว่าผลิตภัณฑ์ดีบูนตัวนี้นะคะและอาการปวดเข่าเห็นผลชัดเจนและไวมากๆเลยนะคะวันนี้ลูกค้าอยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆเดี๋ยวเรามาฟังเสียงจากคนใช้จริงกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณลุงชื่อคุณลุงอะไรคะ
สวัสดีครับ คุณรัชเดชฮะ
ตอนนี้คุณลุงอายุเท่าไหร่ละคะ
72ฮะ ครับ
72เมื่อก่อนทำอาชีพอะไรอยู่คะ
ก็เป็นนักการเมืองมาตลอด
อ๋อเป็นนักการเมืองนะคะ
ครับ
วันนี้นะคะคุณลุงก็อยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆโดยการที่เมื่อก่อนเห็นว่ามีอาการปวดเข่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อยากให้คุณลุงเล่านิดนึงค่ะว่าตอนที่ปวดมีอาการปวดยังไงบ้างคะ
คือสองเข่าสองข้างเนี่ยปวดเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับคือผมประมาณปวดประมาณ2 เดือน
ค่ะ
ผมก็รู้แล้วว่าเข่าเสื่อม
ค่ะ
ครับเข่าเสื่อมคนนี้ก็ ไม่ก็ยังไม่สั่งอ่ะคือเปิดดูก่อนว่ามันมีแล้วแต่ยังไม่ได้สั่งเพราะว่าเอ๊ะทดลองนู่นทดลองนี่เอ๊ะมันก็ไม่หายไม่หายว่าผมก็ตัดสินใจสั่ง
ค่ะ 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 อ๋อก็คือ
ประมาณ2 เดือน
เมื่อก่อนเคยทดลองทานตัวอื่นมาแล้วแต่ว่าไม่เห็นผล
คือถ้าตัวอื่นก็ไม่ได้ทานฮะคือผมทดลองทางแพทย์ทางเลือกอะครับไปกดมั่งไปอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อค่ะ อ๋อไปนวดมาบ้างไปทำอ๋อค่ะแต่ก็ไม่ดีขึ้นเนาะแล้วหลังจากที่เราได้ลองอะค่ะเรารู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เราทานที่ซองที่เท่าไรคะ
ไปนวดบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ ไม่ดีขึ้น คือซองแรกเลยนะครับผมทานก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีความเปลี่ยนแปลงขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับซองแรกเลยตั้งแต่ซองแรก
อือฮึ
แล้วก็เอ๊ะพอดีขึ้นก็ทานไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ทานเรื่อยๆแล้วก็พอถึงจนครบก็หายเลย
ค่ะ ค่ะ
ผมทั้งสองข้าง
ค่ะบวมทั้งสองข้างนะคะแล้วก็
อ่า
ใช้ชีวิตแบบทรมานมากใช่ไหมคะตอนที่ปวดเนี่ย
โอ้ปวด ปวดข้อเข่าปวด ปวดบอกไม่ถูกแล้ว
ปวดบอกไม่ถูกเนาะก็เดี๋ยวให้เล่าให้ฟังว่าช่วงที่ปวดอะค่ะปวดยังไงอะค่ะ
ปวดมันคล้ายๆมันเส้นเอ็น เสื่อมแบบเส้นเอ็นอักเสบเดินแล้วมันดังกุบกับ
ค่ะ
แบบ
เดินได้ยิน
เดินมันข้ามัน แล้วมันเดินแบบเดินไม่ถนัดนะ
ค่ะเดินไม่ถนัดมีอาการปวดเนาะเวลาเดินแล้วก็เดินมีเสียงก๊อบแก๊บ
ครับเดินแล้วปวด ก็แก๊บด้วย
ก๊อบแก๊บนะคะแล้วก็เป็นมากี่ปีคะ
โอ้ประมาณสัก6-7 ปีแล้วครับ
6-7 ปีมาแล้วนะคะเคย
ที่เป็นจริงๆนี่2 ปี
2 ปีที่เป็นหนักมากๆ
หนักที่สุดแล้ว2 ปี
ค่ะแล้วเคยไปหาคุณหมอมาเลยคะ
แต่ตั้ง เคยไปฉีดไอ้เข้มที่มันโป่งอะ
ค่ะ
ฉีดเข้าเส้นตรงนั้นไม่ให้อะ
ไม่หายเนาะ
พอไปบ่อยเลยฉีดเป็นปีเลย
อ๋อฉีดเป็นปีนะคะฉีดมาแล้วก็ไม่หายเนาะแล้วก็หลังทานล่ะคะผลลัพธ์เป็นยังไงบ้าง
ไม่ให้ ตั้งทานแล้วที่ข้าบวมมันก็ค่อยๆยุบค่อยๆยุบค่อยๆยุบหนักอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะเรียกได้ว่ามีอาการปวดเข่าที่หนักมากๆแต่ว่าเพียงทานไปแค่2กล่องเนาะ2 กล่องแล้วก็อาการหายปวดใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ ให้แบบ มันก็ให้ดีกว่าเก้าอะ
ค่ะแล้วถ้าเทียบความคุ้มค่ากับราคาค่ะคุณพี่บุตรมองว่ามันคุ้มค่าไหมคะกับการลงทุนครั้งนี้ค่ะ
มันดูทีแรกเหมือนคิดว่าแพงนะ
ค่ะ
ถ้าลองได้ลองเอามาซื้อเอามากินเอามาทานดูนะ
ค่ะ
ผมว่าคุ้มค่านะ
อือหือ
ครับผมชื่อสมพานดำรินะครับ ปัจจุบันนี้ ประกอบอาชีพรปภ.นะครับ อายุ 55 ปีครับจากจังหวัดอำนาจเจริญครับผมครับก่อนที่จะมา เอารับประทาน ผลิตภัณฑ์ดีบูลนี่ครับ ก็มีอาการปวดเข่านะครับร้าว รู้สึกจะตึงตรงหน้าขามากครับไม่สามารถที่จะประกอบภารกิจ สะดวกได้นะครับ คืองานนี้ต้องใช้ความคล่องตัวค่อนข้างจะเยอะด้วยประกอบที่อายุก็เยอะแล้วการไปมาก็ ไม่สะดวก นะครับปวดร้าวตามกระดูกนะครับมีวิ่งไปวิ่งมาขึ้นลงระหว่างขาเข่าแล้วก็มาที่บั้นเอวนะครับ แล้ว หลังจากที่ดูคลิปดูอะไรก็ได้ตัดสินใจสั่งมาทานนะครับ ก็เห็นผลครับหลังจากที่ทานแล้วก็ ใช้ชีวิตก็ตามปกติหลังจากที่เคยเข้าห้องน้ำก็ นั่งได้ข้างเดียวก็ ตอนนี้ก็ปกติ ได้สะดวกขึ้น แล้วก็ไปมาประกอบภารกิจก็ดีขึ้นคล่องตัว อาการปวดก็ ค่อยๆทุเลาลงครับผมก็ต้องขอบอกสำหรับพี่ๆน้องๆนะครับที่เป็นลักษณะเหมือนผมที่เล่ามาเนี่ย โดยที่ผมเป็นแล้วได้รับประทานแล้วมันหายจริง ครับโดยไม่มี แบบว่าน้ำมงน้ำม้านะครับมาจ้างให้พูดโดยตามความพอใจนะครับคือผมเป็นแล้วผมไปกินแล้วก็มันประสบผลสำเร็จคือหายขอแนะนำเพื่อนๆมาลองเปิดใจดูผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับผมก็ คะแนนเต็ม10ก็เกินนะครับถึง100เลยก็ว่าได้ครับ ขอเชิญเพื่อนครับตัดสินใจเลยครับครับผมขาเราเองครับไม่ต้องให้ใครมารักษาครับตัวเราเองครับ
ค่ะ